คุณตาไปหาเกี่ยวหญ้าหน่อยกำลังมา ได้หญ้าหน่อยมาไว้เพิ่นกินกลางคืน หมาเพิ่นกันเห็นเจ้าของเพิ่นมากกะเลียนหับเลียนตอน แสดง ไปเกี่ยวหญ้าหน่อยกับลูกชาย คุณตากับลูกชายหน่อยไปเกี่ยวหญ้าหน่อย มาไว้ให้ยายเตี่ยเฮากินกลางคืน ไปเต็มรถพอรอเลย เห็นรถใสนี่ไก่กินได้สอดแจ้งพุ่นละ โอ้ยบักยางอ่อนเอเล่เลยไปเกี่ยวใสละตาคืองามเถอะ
คนละเกี่ยวหมอไปขี้กินพุ่นละ
โอ้ไปเกี่ยวหมองไปขี้กินพะนะวะ
ถ้าเบิ่งมันสิกินบ่เกี่ยวมาแล้วนี่
เกี่ยวมาแล้วสิกินบ่ตาวะ
อืมถ้าไปเบิ่ง พิสูจน์เบิ่งสิว่าแต่คน ขี้กินปากเป็น
บัดไปเกี่ยวมามันพันกินบัดขี้ไปกินพันบ่กินว่าสั่นตาจมไหย่ายอยู่ ตาจมไหย่ายเตี่ย
มันบ่กินกับผ้าไปคือเก่า
กินบ่กินกับผ้าไปคือเก่าพะนะวะ นี่เกี่ยวมาหอดแล้วตากำลังจะเอาให้กิน
พิสูจน์เบิ่ง
นี่ละมือเศร้าก็ไปเกี่ยวหมองนี่ละโอ้มือเศร้าก็ไปขี้กินหมองนี่ละ ขี้บ่กินตาก็เลยไปเกี่ยวมา เนี่ยกินบ่ยายเตี่ยมันแมนหมองเก่าบ่ยายเตี่ยวะ
มาดีสวยคันสิกินน่ะ
โอ้
โอ้ โหเก่งตัวนี้ไหม
ยายเตี่ยว่าโอ้ยจำได้อยู่นี่หญ้าตัวนี้นี่
ลาคือเก่ง มึงอย่าว่าจำได้เด้อ
<laughs> จำได้จำได้หญ้าตัวนี้นี่
อีหลายอย่าจำได้เด้อ มองกูไปเหมือนเศร้าตัวนี้ปัจจุบันนี่
โอ้ยหมองผ้าไปมือเศร้าตัวนี้จำได้อยู่นี่
โอ้ย
โอ้ยกินอยู่ตัวนี้
ตายคือเห็นจังซั่น
<laughs> กินตัวเนาะมองมือเศร้ากะสร้างถอพ่อเกี่ยวมาแล้วกะสิกินดอกบัน
บัดที่ไปคือยังบ่กิน
บ่แซ่บเนาะ บ่แซ่บคือเกี่ยวมาเกี่ยวมาหอดพี่แล้วมันกะแซ่บ
โอ้ มันมักจังซี่ตัวนี้
มักเกี่ยว
แบบนี้ต้องให้ย้ายไปเกี่ยวซุมือเลยแบบ
เอ้ย
นี้บัดนี้
จะมาจะมาหล่อคนเด้อ จะมาหล่อคนเกี่ยวได้คนเมื่อยย่ายกับเมื่อยเป็นเด้ ที่ไปกินบ่แสบนี่แม่ถ่ายคนเกี่ยวมาให้กินนี่แม่
ขันป้อนจังซี่นี่สู้ตาย
เอ้ย มานั่งป้อนนี่สู่ตายเลยพะนะวะ เอาหอบมาตาหอบมา ตามเพิ่นกินดี เออ มาเป็นรถเลยบาท ไม่ มันเฮ็ดประชดให้แนวใดยายว่า เข็นมาเป็นรถปานนี่ประชดให้จังใดนี่ เอ้ยคักแต่ยายเอ้ยคือคักแต่เจ้านี่ เอากำเอา กิน
เอาแก้ออก
บ่อยากกันดอกเด้อพอเด้ออย่าไปเกี่ยวเด้ออันมีดอก ยายว่า เกี่ยวกับเกี่ยวอันอ่อนๆนี่ เกี่ยวอันมีดอกกับบ่ได้อยากปานใดเด้
เอาถอดให้
<laughs> ถอดให้ กินกิน
เอา
เกี่ยวมาแล้วก็มานั่งป้อนกันนะกินยายกิน แซ่บจังไดกะเอาจังสละ โอ้ย บ่แม่นเว้าโพดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ขี่ไปกินบ่กินพันมานั่ง ป้อนกันพันกินนี่แหม มันหยังสิแสบลื่นกันเถยายมันหยังสิแสบลื่นกันคักเนี่ยแต่อันเกี่ยว อันป้อนกับอัน กินเองนี่ เออ ใส่มือให้แล้วอย่าอย่านำหลาย ให้ยำเบิดปากก่อนนี่ อันใส่แล้วแล้วอันในปากบ่ท่านยำกัน ผ้าโล่ยัดเขาเด่น ยำ เหลกๆก่อน แสบแท้ๆยาย มีคนป้อนนี่แสบคักแสบแน่ เอาเต็มที่เลยยาย เอาที่เธอสบายใจเลย เบิ่งเด้อเบิ่งคำหยาเด้อพี่น้องเอ้ยคำหยาป่อน คำหยาป่อนจะมันแสบคักซะ ย่านพอซิดบ่เบิดว่าซิดอีกก่อนเพิ่นว่า คำใหญ่โพดเด้นั่นได้แบ่งกินเอา ใส่ให้คำใหญ่โพดเนาะ จนว่าได้แบ่งกินแบ่งออก นั่นคำซ้ำนั่นพอดีพอดีเลย ความสุขของ ยายเตี่ยเฮา ความสุขของคุณตาคุณยายนำความสุขของยายเตี่ยนำ ที่ได้มาอยู่นำกันมา ปนิบัติกันย่ามเฒ่าย่ามแก่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่ให้กำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ ตากับยาย ที่เขามาเบิงตากับยายที่เขามาคอมเมนต์ จังแม่นดีใจหลายซาตากับยายกับบ่มีหยังสิตอบแทบุญแทนคุณได้นอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็ให้อันพ่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟซีทุกท่านเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยจากโควิดเด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทั่วหน้าทั่วตากัน มีคนได้บอรางวัลที่หนึ่งบางหัน วันที่สิบหก ซื้ออยู่ซื้อบ่ได้กลับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ ที่ให้กำลังใจ
ซื้อใบหนึ่ง
บ่หูจักกันที่ว่าจังไดดอกหูแตว่าขอบคุณออกจาก ใจจริงของตากับยาย
จากใจนี่ละ
มันกันออกมาเป็นสิ่งของบ่ได้ ขันแม่น กันออกมาเป็นสิ่งของใดก็สิแม่นของที่ยิ่งใหญ่มหาศาลพุนละ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจเด้อ มีความสุขความเจริญ สุขหูสุขคน